คุณแม่เป็นไรคะ
น้องพิมพ์รักคุณแม่ไหมคะ
รักค่ะ
แล้วน้องพิมพ์รักคุณพ่อไหมคะ
ไม่รักค่ะ คุณพ่อแกล้งคุณแม่ ครั้งก่อน คุณพ่อไม่มาหาน้องพิมพ์ ปล่อยให้น้องพิมพ์รอ
แล้วถ้าคุณพ่อไปรักคนอื่น ไม่รักคุณแม่กับน้องพิมพ์ น้องพิมพ์จะทำยังไงคะ
เดี๋ยวน้องพิมพ์ไปจัดการคุณพ่อให้เองค่ะ น้องพิมพ์จะไม่ให้คุณพ่อไปรักคนอื่น นอกจากคุณแม่
ถ้าอย่างนั้นเนี่ย เราไปหาคุณพ่อกันดีไหมคะ ไปดูว่าคุณพ่อยังรักเราสองคนอยู่หรือเปล่า
ก็ได้ค่ะ น้องพิมพ์จะได้ไปบอกคุณพ่อห้ามแกล้งคุณแม่อีก
น้องพิมพ์เข้านอนไปแล้วเหรอครับ
ค่ะ ตั้งแต่เกิดเรื่องวันนั้น น้องพิมพ์ก็โกรธกันมาก
น่าสงสารน้องพิมพ์นะครับ ถ้าเกิดเธอต้อง ขาดพ่อ
ไม่ขาดหรอกค่ะ คุณไงคะ ที่จะได้เป็นพ่อคนใหม่ของน้องพิมพ์ พยายามทำตัวสนิทสนมกับน้องพิมพ์ให้มากๆนะคะ คุณทำได้อยู่แล้ว น้องพิมพ์จะรักคุณเหมือนพ่ออีกคนหนึ่งได้ไม่ยาก ออนเชื่อ
ครับคุณออน ผมจะทำให้ดีที่สุดนะครับ คุณออนไม่ต้องห่วง อ๋อ วันนี้เนี่ยผมไปหาคุณวิมาลาที่บ้านมา แต่ว่าเธอหายตัวไป
อะไรนะคะ
ผมว่าคนที่บ้านเธอเนี่ยคงรู้ว่าเธอหายไปไหน แต่ไม่ยอมบอกผม
ออนบอกแล้วไงคะ วิมาลาเธอคงอายนะคะ บางทีเราควรจะเคารพการตัดสินใจของเธอนะคะ เธอคงไม่พร้อมที่จะเจอเรื่องนี้อีก เลยเลือกที่จะหนีไป เรายังพอมีทางอื่นอีกไหมคะ
ผมจะพยายามทำให้ดีที่สุดก็แล้วกันครับ
เดี๋ยวออนจะไปที่สตาร์ไลน์นะคะ
คุณออนจะไปที่นั่นอีกทำไมครับ ในเมื่อคุณกับคุณกันเนี่ยก็ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันแล้ว ผมไม่เข้าใจว่าคุณจะไปทำไม
ออนต้องกลับไปคุยกับกันให้รู้เรื่องค่ะ ตอนนี้เขาเล่นงานออนเรื่องบริษัทอยู่ แล้วอีกอย่าง ออนก็อยากรู้ด้วยค่ะ ว่ากันเขามีแผนอะไรอีก
แต่ผมว่าตอนนี้คุณกันเนี่ยเขาคงไม่ยอมให้คุณกลับไปที่สตาร์ไลท์ง่ายๆหรอกครับ
แต่อย่าลืมนะคะ ว่าออนยังมีน้องพิมพ์อีกคน กันเขาไม่กล้าไล่ออนต่อหน้าลูกหรอกค่ะ
ก็ได้ครับ แต่ผมจะไปเป็นเพื่อนคุณนะคุณออน
คุณจัดการเรื่องฟ้องหย่าให้เรียบร้อยเถอะค่ะ ที่เหลือออนจัดการเอง ถ้าออนเป็นอิสระเมื่อไหร่ เราจะได้คุยเรื่องเราไงคะ อย่าลืมนะคะ ออนไม่ชอบคำว่าแพ้
ต้องเจ็บต้องเจออีกพันล้านขวากน้ำ